บ้าน AB จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วค่ะล่าสุดนะคะทางด้านคุณบอยศิริชัยได้ออกมาโพสต์ บอกว่าบ้าน AB เนี่ยจะเตรียมเซอร์ไพรส์นะคะ ให้กับคุณแอนอรดีในวันเกิดที่จะถึงนี้ นั่นก็คือวันที่ 6 กันยายนค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่างานนี้นะคะ กลุ่มบ้านฮัก AB ทำถึงอีกแล้วค่ะ ล่าสุดก็เตรียมเซอร์ไพรส์นะคะ จัดใหญ่เลยนะคะ วันเกิดแอนอรดี จะมีป้ายวิดีโอนะคะบิลบอร์ดเซ็นทรัลพลาซ่าทุกสาขาเลยในอีสาน และกลางกรุงที่มาบุญครอง ขบวนรถตุ๊กๆ ในย่านสยามแฟนด้อมทั้งหลาย ไปดักถ่ายแล้วก็ทำคอนเทนต์กันเยอะๆนะครับทำไมถึงบอกว่าไปดักถ่ายทำคอนเทนต์เยอะๆ เพราะว่าปีที่ผ่านมาแฟนคลับ FC ก็จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ขึ้นป้ายบิลบอร์ดเหมือนกัน แต่ก็กลายเป็นดราม่านะช่วงนั้นนะ เพราะว่าด้วยความที่ก็มีบางท่านเนาะอาจจะมีความคิดเห็นต่างว่า เออ เอาไปขึ้นป้ายทำไมมันสิ้นเปลืองโดยเสียเปล่าหรือเปล่าทำไมไม่เอาไปแจกคนที่เขาไม่มี คือจะเห็นคอมเมนต์นี้อยู่เราก็ได้นำเสนออยู่เนาะปีที่แล้ว แต่ทุกคนคะเชื่อไหมคะว่าหลังจากขึ้นป้ายบิลบอร์ดนั้นไปทำให้คุณแอนอรดีนะคะ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เขาไม่ได้เรียกเลยว่าใช้เงินไม่ถูกต้องนะ เขาใช้เงินได้ถูกต้องต่างหากนะคะสำหรับเขาแล้วเพื่อเป็นการต่อยอดกับธุรกิจที่เขาทำกับงานที่เขาทำเราถือว่ามันว้าวมาก มันมีส่วนในทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่ช่วยให้ศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ มาอยู่ในจุดที่โอ้โหมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ ใดๆหนึ่งก็ต้องเป็นป้ายบิลบอร์ดนะคะ ที่ติดนี่แหละ เพราะหลายท่านหลายคนที่อยู่แถวกรุงเทพนะคะ หรือว่าที่อื่นเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักหรือคนที่ไม่ได้ติดตามนะคะ หมอลำอยู่แล้วก็จะไม่รู้จักเลย ฉะนั้นแล้วเราถือว่าการขึ้นป้ายแบบนี้เราว่าไม่ถือว่าสิ้นเปลืองเราถือว่าคือลงทุนไปก่อนแล้วก็ได้กลับมา ซึ่งนั่นก็คือชื่อเสียงพอชื่อเสียงมีงานก็ต้องมีนะงานก็มีเยอะขึ้นเนาะทุกอย่างก็คือลงตัวนะคะสำหรับคนที่ดราม่าก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์นั้นคือต้องเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมาดูภาพนะปัจจุบันนะเนี่ยเขาประสบความสำเร็จด้วย อันนี้ก็มีส่วนนะคะที่จะช่วยในศิลปินเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับแฟนคลับ FC ที่ไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็คงจะไม่ทราบเนาะสำหรับศิลปินเองแล้วนะคะ การที่เราจะดังหรือไม่ดังมันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะร่วมโปรโมตตัวเองด้วยนะคะ และทีนี้ได้ขึ้นป้ายขนาดนี้โอ้โห ต้องมีคนรู้จักแอนอรดี แล้วก็รักแอนอรดีเพิ่มขึ้นเยอะมากมายแน่นอนค่ะ และทีนี้ทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะ ก็ยังได้มาโพสต์แจ้งแฟนคลับอยู่นะว่ารีบเข้ากลุ่มไปปูเสื่อเลยรอเลยตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็คุณบอยเองก็มาโพสต์ในกลุ่มนะคะ ว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ต้องรีบเข้าเลยนะคะสำหรับกลุ่มปิด ซึ่งก็จะมีเขียนพิธีการนะคะ แล้วก็มีลิงก์นะคะ เพื่อที่จะให้แฟนคลับ FC ได้เข้าง่ายอยู่เนาะแปะไว้อยู่ปักหมุดไว้อยู่นะค่ะ แล้วก็ทางคุณบอยเองบอกว่าก็จะมีชมไลฟ์สดโอ้โห2วันเต็มๆนะคะ มีการบวงสรวงไหว้บายศรีสู่ขวัญแอนอรดี 6 กันยายน 67 คอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์อ้อมสุนิสาอภินันท์น้อยดาวเหนือและ meeting birthday แอนอรดี โอ้โห จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้ว ปีที่แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเปิดโรงแรมเดอะบอสกรีนด้วยเนาะ แล้วทีนี้ก็โอ้โห งานก็จัดได้น่ารักมากๆ เราชมไลฟ์สดตลอด แล้วพอเราได้ไปวันเปิดวง เราก็ยังไปแอบไปดูเลย ขนาดไม่ได้พัก เพราะว่าห้องเต็ม ต้องเต็มอยู่แล้วแหละวันเปิดฤดูกาลเนี่ย เมื่อรู้ว่าวันเปิดฤดูกาลวันที่เท่าไหร่รีบจองโรงแรมไว้เลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราไปน่ะเกือบไม่มีที่นอนนะคะ แฟนคลับ FC ก็ไปเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วทีนี้ปีนี้นะคะ สามีคุณบอยศิริชัยจะเซอร์ไพรส์อะไรอีก โอ้โห ปีที่แล้วได้รถครอบครัวก็ได้ครอบครัวแล้วนะคะได้ลูกสาวที่น่ารักคือน้องเพชรน้องพลอยมาแล้ว และปีนี้จะมอบอะไรเป็นของขวัญวันเกิด แต่เชื่อว่าสำหรับบอสบอยศิริชัยนะคะ สายเปย์แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณแอนเองนะคะ วันเกิดสามีเธอก็เปย์เช่นกัน เรียกได้ว่าคู่นี้เขาใส่ใจนะคะ ทุกรายละเอียดนะคะ มองออกว่าเออหนูชอบนู่นพี่ชอบนี่ก็คือดูกันออกแล้วก็สำหรับวันเกิดของซ้อแอนอรดีแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะคะ อีกหนึ่งผลงานเพลงของคุณแอนอรดี มักบ่าวสกลนครเนี่ยจะปล่อยวันที่ 5 กันยายน ก่อนวันเกิด 1 วันนะคะ เพราะว่าวันเกิดน้องแอนวันที่ 6 กันยายนค่ะ แล้วก็มีไลฟ์สดให้ชมทั้งวันที่ 5 ที่ 6 ด้วยนะคะ ชม 2 วัน มีพิธีนะคะในช่วงวันที่ 5 ด้วย แล้วก็วันที่ 6 ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับงานนี้นะคะ รอติดตามได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจ Facebook หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยหรือว่าซ้อแอนอรดีเนี่ยสามารถกดเข้าติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับเพลงที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งออกพรรษาน้ำตาหล่นขับร้องโดยน้องแอน แล้วก็แหงแยงแหงงามนะคะ ของบอสบอยศิริชัย แล้วก็เพลงฮักเธอสุดท้าย อันนี้ก็รวมอยู่ใน 4 ผลงานเพลงที่ทางด้านบอสบอยนะคะบอสใหญ่เนี่ยได้จัดมาเต็มๆสำหรับ AB ค่ะ เพราะเพลงคู่ก่อนหน้านี้ก็ได้ฟังกันไปก่อนแล้วเนาะอ่ะฉะนั้นแล้วทุกคนคะใครที่อยากซื้อกลุ่มปิดนะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะตอนนี้เดี๋ยววันจริงนะคะ มันจะยุ่งเพราะคนเยอะจะทยอยซื้อกันเนี่ยจะได้ไม่ยุ่งนะคะ เข้าไปปูเสื่อรอได้เลย แล้วจะพบกับอะไรดีๆ แน่นอนสำหรับคำนี้เป็นคำที่หัวหน้าบอยเนาะหรือบอสบอยได้พูดไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้น ด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่สำสูง โปรดเมตตา แอนอ รดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคน ดินแดนพระเจ้าใหญ่ซำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้น ด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่ซำสูง โปรดเมตตา
Happy Birthday นักร้องหมอลำสาวเมืองหมอแคน น้องแอน อรดี ฝากติดตามผลงานคอนเสิร์ตวงอรดีแบนด์ด้วยนะครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday นักร้องหมอลำสาวเมืองหมอแคน น้องแอน อรดี ฝากติดตามผลงานคอนเสิร์ตวงอรดีแบนด์ด้วยนะครับ